มาถึงในเรื่องของความหนาของเปลือกไข่นะครับ ผมจะให้ไก่รสขาวนะครับ มีความหนามากที่สุดนะครับรองลงมาก็จะเป็นไก่ไข่ไฮบริดนะครับ ก็จะบางกว่าไก่ไข่รสขาวแค่นิดเดียวนะครับ ส่วนอันดับ3นะครับผมจะให้ไก่เบสนะครับที่มีความหนารองลงมา อันดับ 4 ก็จะเป็นโรสแดงนะครับ ส่วนอันดับสุดท้ายเลยที่มีความบางมากที่สุดไก่ไข่เล็กฮอนนะครับจะมีเปลือกบางที่สุด อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับสำหรับไก่เบสนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าให้ผมเลือกถ้าจำเป็นต้องเลือกเลี้ยงสายพันธุ์เดียวแล้วผมก็จะคำนึงถึงนะครับ ถ้าเกิดยามฉุกเฉินที่เราไม่มีไฟฟ้าใช้เกิดเหตุการณ์อย่างยุโรปนะครับที่เกิดการแบล็กเอาท์ไม่มีไฟฟ้า หรือว่าเกิดเหตุโรคระบาดอย่างที่ผ่านมาแล้ว สมมติว่าไม่มีไฟฟ้าขึ้นมาเนี่ยการที่ไก่นั้นสามารถกกไข่เองได้นะครับ ก็จะทำให้เราพึ่งพาตนเองได้นะครับภายในฟาร์มภายในครอบครัวนะครับ แล้วที่สำคัญจุดหลักๆที่ต้องมองก็คือว่าสายพันธุ์เนี่ยให้ไข่สูงมาก 250 ใบต่อปี และสามารถบริโภคเนื้อได้ด้วย นั่นคือสิ่งสำคัญที่มันครบในตัวเดียวนะครับ ถ้ามีความจำเป็นนะครับ ต้องเลือกสายพันธุ์เดียว ก็ต้องเลือกไก่เบรสนะครับ